ข้อ สอง เลิกจ้างพนักงานสายผลิตเพราะนำ เอ ไอ มาทำงานแทนแล้ว ต้องแจ้งล่วงหน้านานเท่าไหร่ A หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง B ไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน
A ค่ะหนึ่งงวดของการจ่ายค่าจ้าง
ใช่หรอ
ใช่สิ
ใช่หรอ แต่มันเป็นกรณีของการนำ เอ ไอ มาทำงานแทนนะ
<laughs> แต่ว่าเขาเอ้ยแต่คิดว่าใช่นะ
เอ้ย เหมือน หกสิบ วันจะไม่เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนไม่ค่อย
อ่า
ไม่ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่น้อยกว่าหกสิบวัน
อืม แต่น้องพลอยตอบผิดละ
จริงเหรอ
ใช่ คำตอบคือ B ไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน คือกรณีของการนำเทคโนโลยีเครื่องจักรมาทำงานแทนคนเนี่ย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นายจ้างจะต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน แจ้งธรรมดาอย่างเดียวไม่ได้ด้วย แจ้งลูกจ้างอย่างเดียวไม่พอ ต้องแจ้งพนักงานตรวจแรงงานด้วย โดยระบุเหตุผลด้วยนะว่ามีใครบ้างที่จะถูกเลิกจ้าง ระบุเหตุผลว่าทำไมถึงเลิกจ้าง แล้วก็มีผลวันไหน อันนี้คือสิ่งที่นายจ้างต้องทำ
อันนี้ความรู้ใหม่เลยค่ะ
ใช่
ปกติก็จะได้คิดว่าแบบแค่หนึ่งงวดของการจ่ายค่าจ้างคิดว่ามันเป็นกรณีของการแบบเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
อ่า อืม อันนั้นคือมาตรา สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเลิกจ้างทั่วไป
อ่า
แต่นี้มันคือเลิกจ้างเพราะว่านำ เอ ไอ มาทำงานแทนคน เทคโนโลยีหรือเครื่องจักร
อืม
ทีนี้ถ้านายจ้างเขาแจ้งน้อยกว่า หกสิบ วันอะ จะต้องจ่ายค่าอะไรให้ให้ทาย
ค่าชดเชย
ไม่ใช่ สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า อ่า ไม่น้อยกว่า
อ๋อ
หกสิบ วัน เท่ากับอัตราค่าจ้าง หกสิบ วัน ใช่ แต่ว่าเมื่อเลิกจ้างตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว คือบอก บอกล่วงหน้า หกสิบ วันแล้วเนี่ย ลูกจ้างที่ทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แต่นอกเหนือไปจากนี้อีกนะ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ยังมีค่าชดเชยพิเศษให้ด้วย ก็คือสำหรับคนที่ทำงานตั้งแต่ หก ปีเป็นต้นไป จะได้รับค่าชดเชยพิเศษไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน แต่มันจะนับแบบยากนิดนึง ก็คือคุณต้องทำงาน เจ็ด ปีเนี่ย จะเท่ากับว่าทำงาน หนึ่ง ปี ก็คือ <laughs> กฎหมายกำหนดว่าต้อง หก ปีขึ้นไปไง เขาก็เลยนับที่ เจ็ด ปีเนี่ย เท่ากับ หนึ่งปี
โห
ก็จะได้ค่าชดเชยพิเศษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย สิบห้า วัน เท่ากับอัตราค่าจ้าง สิบห้า วัน แต่จะนับอย่างนี้ ถ้าเป็น หก ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันอะให้นับเท่ากับ หนึ่ง ปี ก็คือถ้าคุณทำงานครบ หก ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน จะเท่ากับว่าคุณทำงาน เจ็ด ปี
เพราะว่ามันเกินครึ่ง
ก็ ใช่เกินมาแล้วอะถ้า ถ้ากรณีที่มีเศษเหลือ แล้วมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันขึ้นไปเนี่ย จะได้ค่าชดเชยเท่ากับ สิบห้า วัน ใช่ ตามอัตราค่าจ้างสุดท้าย แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ย ค่าชดเชยพิเศษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นายจ้างจะต้องจ่ายให้รวมทั้งหมดไม่เกิน สามร้อยหกสิบ วัน